อย่าให้เห็นขอบกระจกรถนะ ตึกอนุบาลนี้ท่วมหมดเลยไหมครับ
ท่วมหมดเลยครับ ถ้าทาง แต่ป.2 ไม่ต้องท่วมป่ะครับ ต้องหยุดแต่ว่าผู้ปกครองไม่มารับ
นี่เราหยุดไหมครับนี่
หยุดค่ะแต่ว่า
<laughs>
อาทิตย์ละ3 วันค่ะ
ทำความสะอาดห้องใช่ไหมครับ
เพิ่งทำเสร็จวัน อาทิตย์
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ
<laughs>
อังคารอาทิตย์อังคารค่ะ
ขนของดีทันไหมเนี่ยครับ
ค่ะซึ่งเป็นงบประมาณที่ไม่ใช่น้อยๆเลย
ใช่ มันมีแค่หนักกว่านี้เหรอ อ๋อนี่เด็ก
แต่ว่าตกมาปีนี้เราบ่อยมากค่ะ
ปกตินี้ เวลานี้เด็กต้องมาเรียนแล้วเนาะ
อันไหนนะที่เขาไม่พูด
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่นี่แหละครับ
ขึ้นลงนี้
รอบนี้ถือว่าหนักไหมครับ มันมีแค่หนักกว่านี้เหรอ
นี้มีท่วมอยู่ด้วยกันที่หนักนะครับ มี2จุดนะครับ จุดแรกคือปฐมวัยที่ผมเรียนให้ท่านได้ทราบแล้ว จุดที่2คืออาคารชั้นป.3 นะครับ เมื่อเช้านี้ประมาณตี 5นะครับ ตรงนี้น้ำจะลึกขนาด1 เมตรนะครับ ประมาณเกือบ1 เมตรนะครับ ตรงนี้ช่วงนี้น้ำลดแต่ว่าป.3 เราก็สั่งให้ปิดเรียน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกๆของพวกเราเราก็ให้ปิดเรียนนะครับในชั้นป.3 งั้นวันนี้จะปิดเรียนอยู่ชั้นปฐมวัยแล้วก็ป.3 สองชั้นนะครับในวันนี้ต้อง
แสดงว่า
ขออภัยกับผู้ปกครองนะครับ ที่วันนี้เรานะครับที่ ให้ลูกๆเราหยุดเรียนเพื่อความปลอดภัยของลูกๆเราขอ ขออนุญาตผู้ปกครองนะครับ ให้ช่วยดูแล บุตรหลานของท่านในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็น เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เบื้องต้นนี้ที่หยุดเรียนของชั้นประถมวัยนี้ประมาณกี่วันก่อนครับเบื้องต้น
เบื้องต้นนี้เราจะประเมินสถานการณ์นะครับ ถ้าว่า น้ำมันลดถ้าน้ำลดเราก็จะหยุด1 วัน แต่ว่าถ้าน้ำไม่ลดคือถ้าฝนยังมาอีก เราก็จะหยุดต่อเนื่องอีก แต่ถ้าหยุด1 วันเนี้ย ถ้าวันนี้ฝนไม่มา พวกพี่เลี้ยงแล้วพวกครู แล้วก็น้องๆนักศึกษาเนี่ยเขาจะทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ แต่ว่าถ้าฝนยังมาอีก เราจะต้องหยุดต่อนะครับ เราจะไม่สั่งหยุดนานนะครับ เราจะประเมินสถานการณ์วันต่อวันนะครับ
ท่านนายกครับ ตอนนี้สถานการณ์ที่ มีคันกั้นน้ำพังเนี่ย ในริมน้ำชีนะครับ สถานการณ์เบื้องต้นเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ตอนนี้ก็ วันสองวันที่ผมทำนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันแล้วก็เจ้าหน้าที่อบตมาช่วยกันปิดแล้วก็ปิดรอยรั่วนะครับรอยรั่วมาหลายจุดครับก็เลยทำได้แต่สักวันเดียวครับ มันก็ไม่อยู่ มันก็ รั่วกันไปอีกครับ ตอนนี้ก็เตรียมคือบอกชาวบ้านว่าให้เอายกของขึ้นที่สูง ตรงไหนที่พอป้องกันได้ก็จะช่วยกันครับ คือ ทางวัดยังกุฏิที่ต่ำๆนะครับ ก็เราจะกระสอบทรายปิดประมาณสักเม็ดแล้วก็ใช้ไดโว่ดูดออกครับ ผมคิดว่า สถานการณ์น้ำนี่นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่าเดือนครับ ที่เราจะอยู่กับ เขาเขาจะอยู่กับเราเราต้องอยู่กันได้ครับไงก็เราก็จะช่วยพี่น้องครับ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วครับเนี่ยมันเอาไม่ไหว ถ้าเราไม่ปล่อยจุดนี้จุดอื่นก็ต้องพังคือกันครับ ถ้ามันออกจากจุดหนึ่งได้ก็อีกจุดอื่นก็อาจจะอยู่ครับ เพราะว่าด้านใน ข้างบ้านด้านนู้นนะครับ มันก็ มีชาวบ้านกันแต่ว่าน้ำยังไม่ออกจุดเดียวครับ มันจะได้ไหลออกไปนี้ มันจะทำนองไปนี้ครับ เนี่ยนาที่ไม่เหลือเลยอ่ะนั่นเนี่ยทางนี้ออกไม่ได้นะ
อ่า
จากนั้นถึงแน่นอน คือว่าผมมาพิดไปอ่ะ
อืม
พิดพาเจ้าหน้าที่ป้องกันเจ้าหน้าที่อบตมาช่วยกันอยู่วัดที่เต็มเลย ที่ได้บอกดูนิดอ่ะ
อืม
หลวงพุทธออก ที่ผมมานะครับ ก็ช่วงประมาณ2 เมตรได้ครับจากถนนคอนกรีต ปีนี้ผมว่าคิดว่า กำแพงวัดนะน่าจะท่วมทั้งหมด
น่าจะมิดเลยใช่ไหม
น่าจะมิดเพราะว่าดูสถานการณ์ปีที่แล้วแค่แล้วประมาณศอกหนึ่ง 50 เซนจะถึงกำแพงแต่ปีนี้ผมว่าไงก็ท่วมหมดเพราะว่าตอนน้ำมันมาก ยอมรับว่าที่ท่านนายบอกว่าน้ำจะมากขึ้น2-3 ทับปีนี้ครับ ก็คงอะไรเอาไม่อยู่อ่ะดูว่ามันเหิบขึ้นเหิบขึ้นเลย ไม่นานถึง เที่ยงไหมผมว่า ไม่รู้